กูเกลียดลุงตู่แล้วก็เฮี้ยมากไอ้ตู่นะ เฮี้ยโคตรโคตร
กูบิ๊กโตนะไอ้เหี้ยที่คนละครึ่งไอ้สัตว์กูไม่อยากจะให้พวกมึงนะ
อยู่เฉยก็อยากโดนด่าแล้วด่ากูหน่อยไอ้ควาย
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Palmer Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fairy Tail นะครับผมเป็นเกมใหม่จาก Garena นะครับผมเพิ่งเปิดเซิร์ฟมาเลยนะครับก็คืออย่างนี้นะครับทุกคนในเกมเนี่ยมันจะมีไมค์ของทางเซิร์ฟอะให้ทุกคนได้พูดกันนะครับผมคือตอนนี้เซิร์ฟผมด่ากันแหลกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาปั่นคนในเซิร์ฟกันนะครับผมว่า แล้วเราคอยดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้คือแบบด่ากันแหลกเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ทุกคนฟัง แป๊บนึงนะครับ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกัน
ครับเนี่ยครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้พวกโง่
เร็วๆนะวะ
พ่อมึงตายควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทำการปั่นคนในเซิร์ฟกันนะครับ
ครับทำไงดี
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพวกมึงคิดยังไงกับลุงตู่วะฮัลโหล
มึงจะพูดที่อะไรกันนักหนาวะ
คนรอดสูเนาะ เป็นยังกัน
มึงเป็นคุยอะไรคุยอะไรไอสัตว์เอาเปล่าไอ้เหี้ย
มึงชอบเลยแม่งด่ากันทั้งวันเลย มึงไม่เหงาปากกันบ้าง
ใช่ไซตามะป่ะ
กูถามพวกมึงจริงมึงเหงาเหี้ยอะไร
คิดยังไงกับปารีณาวะ
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะนะเป็นยังไงกันบ้างนะ
บ่นเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
อ๋อกูเกลียดลุงตู่แล้วก็เฮี้ยมากไอ้ตู่นะ เฮี้ยโคตรโคตรนอนได้ละแค่นี้ที่สองแหละ
ควยแม่มึงไอสัตว์
ฮัลโหล
กูบิ๊กโตนะไอ้เหี้ยที่คนละครึ่งไอ้สัตว์กูไม่อยากจะให้พวกมึงนะ
อยู่เฉยก็อยากโดนด่าแล้วด่ากูหน่อยไอ้ควาย
แต่ก็ไม่เหงา
เฮ้ยฮัลโหลพวกมึงเงียบๆไม่เป็นเหรอวะฮัลโหลเฮ้ยเงียบๆเป็นปะไอสัตว์ฮะเงียบๆดิรำคาญ
อุบาทไอ้ควาย ฟันเหลืองเตอะไอ้แม่เย็ด
โอ้สวัสดีครับ ไม่เป็นครับ มีไมค์มาให้อ่ะทำไมหยอ
ปิดไม่เลยเอวเกีย
ไอเด็กนี่มันชื่อยูจิสาใช่ไหม
คือถ้าใครต้องการจะหาของอ่ะ ไอ้มันจะมี quest หนึ่งอ่ะ ที่ให้อ่ะทำภารกิจไอ้หาไอ้เก็บแผนที่อ่ะเออ แล้วเราจะได้แผนที่มา ลองลองลองทำกันดู
วันนี้วันดีคิดถึงทุกคนเลยจุ๊บจุ๊บ
กูมีสองหี double หี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรด่ากันเลยกูชอบกูชอบฟังพวกมึงด่ากันนะเหมือนแบบหมาเห่าอ่ะกูยังชอบเลย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรหมาเห่าแล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เอาปะล่ะมึงกับกูปะล่ะฮะไอ้เหี้ย
คนไทยเป็นคนตลกครับ
อย่าด่ากันเลย อย่าด่ากันเลย จุ๊บจุ๊บ
ใครสนใจลงบอสมั่งครับ หาเพื่อนลงบอสเด้อ
ดับเบิลหีคืออะไรเหรอครับแล้วผมเป็นใครแล้วที่นี่ที่ไหน แล้วทำไม Fairy Tail ถึงกลายเป็นแบบนี้ และไอ้พวกหน้าหีพวกนี้มันเหี้ยกันมาก
กูจะปิดเล่นเสียงอัตโนมัติยังไงวะไอ้สัตว์แม่เย็ด
วัดตูกับวัดโดไหมฮะ
พวกที่แม่งรำคาญนะพวกที่แม่งรำคาญนะมึงกดรูปเฟือง กดรูปเฟืองแล้วมึงก็กดปิดเสียงอ่ะหน้าโลกอ่ะอีเวน
มีแต่คนด่าผมอ่ะโอ้โห
นะครับรักนะครับ
ดูออกไป
บักกรอบ
ตอนนี้เสียงเงียบกันแล้วนะครับทุกคนสงสัยคือลูกไม้เวลาพูดมันจะต้องรอนะครับ
เสียโอ เยอรมัน ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีแค่ครับมีแต่กีตาร์
โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆนะเพื่อนใจเย็นเพื่อนได้ยินปะฮะฮัลโหลใจเย็นได้ยินกูปะไอสัตว์
น้ำตีนตั้งค่ากดตรงถูกออก ตรงคำว่า Channel โลกอ่ะ มันจะปิดเสียง
มาดิสัตว์
ทรงพระเจริญ
พวกพี่รู้จักพระเจ้ากันไหมครับ
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ อย่าดูกันดีครับ
คนละเกมละไอ้แม่เย็ด
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
กูมีสองหี double หี
ว่ามันเปิดไมค์แค่วันนี้แหละไอ้เหี้ยพรุ่งนี้แม่งแบนกันเป็นแถว
ไฟเหี้ยอะไรเกมเด็กน้อยมันยาอ่อนไอ้สัตว์
ควยไอ้หน้าหีพ่องตาย
แล้วมึงเอาไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทนไม่ไหวแล้วนะเอาไหมไอ้สัตว์ฮะคิดแม่
หีพ่อมึงดิ
เอาเฮ้ย นี่ผมเพิ่งรู้ว่าผมเล่นเพลินจนติด top ร้อย
ไร้สาระไอ้เหี้ย
ชอบหี
กูมีสองหี double หี
อุ้ยไอ้หน้าหีเอ้ยหยุดแม่ย้อย
กูกิ้วแม่มึงสิอีสัตว์
ยิงอยู่นิ่มๆแล้วเหมือนเงา
<laughs> กูขำพวกมึงว่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบหี
ผมเบาเสียงมาเลยวะ
มีอยู่ที่บ้าน
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากไปปั่นๆกวนๆก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมเกมนี้ก็สนุกดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวแบบเต็มๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย